คำเตือน การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาก่อนการลงทุน
สวัสดีครับ อี คิว จากบ้านบล็อกเชนนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปทัวร์เกม Synergyland นะครับผม ซึ่งเปิด Pre-Alpha Demo วันนี้ เป็นเกมที่ตั้งอยู่บน chain Solana นะครับผม เป็นเกม เอ เอ็ม โอ อาร์ พี จี แนวสวมบทบาทต่อสู้ตะลุยด่านเก็บเลเวลและหาอุปกรณ์เทพๆใส่นะครับผม เกมนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเกม Diablo นะครับ แล้วก็เกม Path of Exile ถ้าผมจำไม่ผิดนะ อ่า เดี๋ยวเราไปติดตั้งตัวเกมพร้อมกันเลยนะครับ เข้าหน้าเว็บเขาเนาะมันจะมี Client Download นะครับ ให้เรากดดาวน์โหลดได้เลย อ่า เกมนี้นะครับ เป็น demo ที่ให้เล่นบน พี ซี นะ เพราะงั้น อ่า บน Android หรือ iOS ยังเล่นไม่ได้นะครับ ถ้าเพื่อนมีเวลาก็ดูคลิปผมก็ได้ แล้วก็เดี๋ยวไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ข้อมูลพวกนี้ติดตามมาได้ตามข่าวสารบ้านบล็อกเชนเนาะ แล้วตอนนี้มีกิจกรรม whitelist นะครับ แจก ยี่สิบ whitelist มั้ง เดี๋ยวผมจะลงหนึ่งทุ่มของวันที่ สิบหก แล้วกันนะครับผม อ่ะ เกมเป็นไง เดี๋ยวเราไปติดตั้งแล้วดูกันเลยมา หลังจากที่เรากดดาวน์โหลดเสร็จนะครับผม มันก็จะเริ่มกระบวนการติดตั้งตัวเกมเนาะ อ่า ทีนี้มันจะให้เราเชื่อมต่อตัวอีเมลนะครับ เราก็เชื่อมต่อตัว Gmail ได้เลยนะครับ กดเชื่อมต่อปุ๊บนะครับ มันจะเข้าหน้าจอการโหลด patch ทีนี้เราก็โหลด patch ให้เรียบร้อยนะครับ ตัวเกมก็จะตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อย่างที่ผมเคยแนะนำเพื่อนๆนะครับ อีเมลในการเล่นเกมบล็อกเชนเพื่อนๆควรแยกออกมาจากอีเมลทำงานเนาะ เรียบร้อยครับ หลังจากใช้เวลาอีกไม่นานโหลด patch นะครับ เราก็กดปุ่ม Play ได้เลยนะครับผม อีเมลจะถูกเชื่อมต่อด้านบนเนาะ ทีนี้มีปุ่มอยู่ทั้งหมด สี่ ปุ่ม Setting ไม่มีอะไรเลยครับ มีแค่ Sound เราก็ปรับเสียงเลยนะครับผม เพราะเดี๋ยวผมต้องอัดคลิปลงใช่ไหมผมก็ปรับเสียงก่อนนะครับ มีระบบ Easy กับ Normal เราก็เล่นแบบ Easy เข้าก่อนนะครับผม อ่าเขาก็สอน เออแปลกมากเลยคลิก skill เป็นการคลิกทางซ้ายนะครับ คลิกโจมตีธรรมดาหรือเดิน point นะครับ คลิกด้านขวา อ่ะ ทีนี้เราก็กดปุ่มเดินได้เลยนะครับผม อ่า เพื่อนๆอาจจะใช้เมาส์ลำบากนิดนึงเนาะ ผมว่าตัวเกมแปลกนะครับ จริงๆมันน่าจะคลิกซ้ายเดินใช่ไหม แล้วคลิกขวาใช้ skill นะครับผม โดยน่าจะกด Q W E R นะครับ แล้วก็ใช้ skill อ่ะ เนี่ยไม่ไม่ถนัดนะครับ อ่า มันต้องกด อ่า คลิกขวาเพื่อเดิน แล้วเวลากดใช้ skill ต้องกด skill Q W E R ก่อนนะครับ แล้วจึงคลิกซ้ายไปที่ monster อ่าเดี๋ยวผมทำให้ดู แล้วคลิกซ้าย อ่ะอย่างเงี้ย โอเค ถ้าเพื่อนเข้าเล่นมันก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ เอ่อ มันสามารถปรับได้ไหม อ่ะ ตัวเกมนะครับ Setting มีแค่ sound นะครับอ่าเรื่องปุ่มยังปรับไม่ได้เนาะ เพราะฉะนั้นเราก็เล่นตาม ตามมีตามเกิดเลยแล้วกันนะครับตอนนี้ยังปรับอะไรไม่ได้อ่าเลือดนะครับจะเป็นแถบฝั่งซ้ายมือ ส่วนฝั่งขวาจะเป็น mana mana คือพลังเวทนะครับเมื่อเรากดใช้ skill ไปมันจะลดเนาะ ปัจจุบันนะครับพอเราเริ่มเข้าเล่นนะครับเลเวลยังไม่มีให้เก็บนะครับผมยังเก็บเลเวลไม่ได้เพราะฉะนั้นเมื่อเราเข้าเล่นปุ๊บเราจะดื่มด่ำไปกับ เขาเรียกว่าดื่มด่ำไปกับฉากที่สวยงามเงาที่สวยงามนะครับกราฟิกไม่มีให้ปรับอะไรเลยมีแค่ให้ปรับ sound อย่างเดียวนะครับซึ่งภาพสวยมากนะครับถือว่าโอเคมากไม่มี item drop ให้เก็บนะครับ ยานะครับถ้ากดหนึ่งเป็นการใช้เพื่อเติมเลือด ก็มีไม่จำกัดนะครับเพื่อนๆสามารถเข้าเล่นได้เกมนี้นะครับแข่งขันกันด้วยเรื่องของเวลาถ้าเราผ่านด่านเร็วนะครับมันก็จะบันทึกเป็นสถิติให้เรานะครับผม ตอนนี้นะระบบที่ทดสอบมีประมาณนี้เท่านี้นะครับมี skill ไว้ใช้ทั้งหมดสาม skill นะครับอ่า Q จะเป็นการพุ่งชนนะครับ W นะครับจะเป็นการฟาดแรงๆแล้วก็ E จะเป็นการหมุนรอบตัวนะครับผมอ่าก็ถ้าเกิดเลือดเหลือน้อยนะครับหน้าจอเราจะขึ้นแถบแดงๆแบบนี้นะครับเราก็ต้องกด Red Poison เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ Ragnarok นะครับ อ่ากดเติมน้ำยาก็คือกดหนึ่งนะครับผมแถบเลือดก็ต้องระวังให้ดีเนาะเพราะว่ามีแค่หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับเลเวลไม่อัพนะอันนี้คือเขาให้ทดสอบตัว Alpha Beta อย่างเดียวมีแร่ด้วย แต่มันต้องมี อุปกรณ์มาขุดซึ่งตอนนี้ช่องไอเทมไม่มีนะครับผม หลังจากที่ผมเล่นไปสักระยะหนึ่งนะครับ เกมก็จะถูกเลือกเป็นสองทางนะครับผมไปทางซ้ายก็ได้ทางขวาก็ได้แต่เราจะผ่านประตูได้ก็ต้องมาทางขวามือนะ แต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับเราก็จะเข้าประตูไม่ได้แหละจนกว่าเราจะฆ่า monster ทั้งหมดของเกมเกมนี้ก่อนเพราะฉะนั้นนะครับ เราก็ต้องไปทางซ้ายทางขวานะครับ ถ้าเพื่อนๆจะทำเวลานะครับไปทางซ้ายก่อนแล้วค่อยมาขวาอันนี้ผมมาขวาก่อนนะครับแล้วก็มาตายให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับนี่เรียบร้อยนะครับมันก็จะขึ้นแบบนี้ นี่คือประตูทางออกเนาะอ่า อยู่ได้นะครับแล้วก็กด reset เกมเริ่มเล่นใหม่ หลังจากนั้นนะครับผมก็เล่นโหมด Easy อีกประมาณหลายรอบเลยแหละแต่ก็รอบที่ผมเล่นแล้วก็ผ่านรอบแรกนะครับก็ใช้เวลาทั้งหมดสิบเก้านาทีพอดีผมดื่มด่ำไปกับการ ดูฉากดูอะไรแล้วก็ถ่ายรูปมากไปหน่อยนะครับผม ก็เลยนานไปหน่อยทั่วๆไปอ่ะผมว่าประมาณหกนาทีห้านาทีก็ผ่านแล้วนะครับผม ผมก็ชอบเนาะเพราะว่าภาพมันสวยมากนะครับเกมมันถือว่าโอเคเลยใครนะครับที่สนใจเกมนี้นะสามารถที่จะไปติดตามได้ที่ Discord นะครับผมซึ่งตอนนี้นะครับกำลังเปิดนะครับให้ลงทะเบียนตัว whitelist ด้วยนะครับผมแล้วก็เปิดให้มีการซื้อขาย จากที่ผมดูได้เป็นกล่องนะครับมันมีตั้งแต่กล่องหนึ่งร้อยไปจนถึงร้อยอ่าจนถึง หนึ่งพันห้าร้อย ดอลลาร์นะครับหนึ่งร้อยดอลลาร์ก็อยู่ที่ประมาณ สามพันหกร้อย นะครับ พัน ห้าร้อยดอลลาร์ก็อยู่ที่ประมาณเกือบเท่าไหร่อ่ะ ห้าหมื่นกว่าบาทนะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้ลองดูครับในกล่องมันมีโอ้โหของหลากหลายมากอ่าในหน้าเว็บไม่ได้บอกนะต้องไปติดตามใน Discord นะเท่านั้นนะครับผม โดยกล่องชุดนี้นะครับจะขายวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนะครับที่จะถึงก็อีกประมาณ สี่ วันนะครับไปติดตามดูได้เลยอันนี้ผมมาฝั่งซ้ายให้เพื่อนๆดูนะอ่ามันก็จะมี monster ประมาณนี้ครับมี monster ที่ตีระยะใกล้วิ่งเร็วแล้วก็มี monster ประเภทเวทเห็นไหมครับจะยิงระยะไกลแล้วก็ตัวบอสที่มันตัวใหญ่ๆจะมีแค่นี้เลยนะครับตัวบอสก็ต้องระวัง skill วงกลมนะอย่างเงี้ยปึ้งทีนึงเลือดหายไปครึ่งหลอดอ่าเออครึ่งหลอดเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าโดนสองปึ้งนี่คือนอนเลยนะครับ นี่ก็คือสุดทางทางด้านซ้ายก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับพอหลังจากที่ฆ่า monster ฝั่งนี้หมดเราก็จะไปทางด้านขวากัน เอาละเคลียร์จะหมดแล้วนะครับเรามาทางด้านขวากันนะครับก็จะมีป้ายแบบนี้เนาะแล้วก็จะมีประตูทางเข้านะครับตรงเนี้ยที่ผมตายรอบแรกนะครับผมอ่ะประตูด้านเข้าเห็นไหมอ่ะอยากอ่ะเออเนี่ยแล้วก็มีบอสสองตัวนะครับมีเวทหนึ่งยิงแล้วก็ใช้เทคนิคนิดหน่อยครับความสามารถในการเล่นเกมก็พยายามโอ้โหตึงๆเนี่ยเห็นไหมดูดิผมเกือบตายอ่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องใช้ความสามารถนิดหน่อยครับพอเวทตายปุ๊บเราก็กดควงไปกดยาไปกดหมุนไปอย่างนี้ครับอ่า แล้วก็พุ่งหน่อยเพื่อหลบ skill ของบอสให้ได้นะครับสองตัวนี่หนักนะอย่างเงี้ย อ่าพอตัวพอเหลือตัวนึงปุ๊บเริ่มสบายนะครับก็กดยาไปนะครับผมแล้วก็พุ่งชนก็ได้นะครับใช้ skill จะง่ายนะกดยาไปอย่างเงี้ยสลับกันไปเรื่อยๆนะครับหลังจากที่ตีบอสตายนะครับเราก็ไปกดที่ประตูต้องกดนะถ้าไม่กดไม่ผ่านนะเวลาจะไม่นับนะครับผมหลังจากกดที่ประตูปุ๊บเราก็จะผ่านด่านนะครับเขาก็จะบอกว่าขอบคุณมากที่เข้ามาร่วมทดสอบนะครับใช้เวลาประมาณสิบเก้านาทีโอ้โหบ้าอะไรเลย <laughs> ใครเขาจะเล่นสิบเก้านาทีไม่มีหรอกครับ หลังจากนั้นนะครับผมก็ไปเล่นใหม่นะครับก็เล่นแบบ easy นี่แหละก็ใช้เวลาทั้งหมดหกนาทีในการผ่านเออนี่แหละถ้าเล่นจริงๆจังๆก็จะผ่านประมาณนี้ครับไม่ไม่น่าจะไม่น่าจะถึงสิบเก้านาทีไอ้นั่นนะคือแบบโหดูวิวไปถ่ายรูปไปดูน้ำตกนะครับมันก็เลยนานไปหน่อยอ่าส่วนแบบ normal นะครับผมใช้เวลาแปดนาทีส่วนเพื่อนๆผ่าน easy กับ normal เป็นยังไงเวลาเท่าไหร่คอมเมนต์ใต้คลิปลงใน Twitter ลงใน Facebook บอกผมมั่งนะครับแล้วพบกันใหม่ อี คิว จากบ้านบล็อกเชนคนบ้านๆก็ทำได้ขอบคุณครับ